สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องอีกตามเคยเลยนะ อี พี นี้ อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้วนะคะพี่ๆวันนี้ก็ได้เหมาพระเก่าๆมาให้พวกพี่เลยนะคะ ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมเลยนะคะ หลักราคาหลักร้อยเหมือนเดิมเลยนะ อ่ะอันนี้คือช่องทางการติดต่อของหนูนะคะ ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากโทรเบอร์สายตรงนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะอ่ะไม่รอช้าเลยนะ มาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ มาที่รายการแรกเลยนะคะ รายการแรกนะคะ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆ อยู่ในกรอบเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ เปิดหน้าสวยๆเลยนะ เนื้อเข้มๆแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่เลยนะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะพี่ๆ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะ นี่เลยนะ นี่เลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะ อ่ะต่อไปมารายการที่สองนะคะ มารายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์เต่ารีดนะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ พี่ๆ เก่าๆสวยๆเลยนะ มีคราบขึ้นอยู่ทั่วองค์เลยนะคะ พี่ๆ นี่เลยนะ นี่เลยนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะ หรือว่าถ้าหนูอัพคลิปไปแล้วไม่ชัดแนะนำให้พี่ๆทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ ต่อไปมารายการที่สามเลยนะคะ มารายการที่สามเลยนะคะ รายการที่สามเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ พี่ๆรุ่นสองนะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ พี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะคะ นี่เลยนะ ผิวเดิมๆสวยๆเลยนะคะ นี่เลยนะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะ นี่เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆต่อไปมารายการที่สี่เลยนะคะ มารายการที่สี่เลยนะรายการที่สี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้งานเลยนะ พร้อมใช้เลยนะคะเนื้อสวยงามมากๆเลยนะพี่ๆ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะ เผื่อพี่ๆท่านใดเป็นสายของหลวงพ่อเงินนะคะนี่เลยนะ พี่ๆท่านใดอยากนำไปบูชานำไปศึกษานะคะ ต่อไปมารายการที่สี่กันเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่ห้าเลยนะคะรายการที่ห้าเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะคะเป็นเนื้อ แดงเดิมๆเลยนะคะ เนื้อแดงดินนะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกันยังไงนะพี่ๆอาจจะเรียกถูกบ้างผิดบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื้อสวยๆเลยนะคะพี่ๆข้างหลังมีลายนิ้วมือด้วยนะ นี่เลยนะเก่าๆเลยนะคะ นี่เลยนะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่หกเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่หกเลยนะรายการที่หกเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะปิดตาหลังแบบนะพี่ๆเป็นเนื้อผงนะคะลงรักปิดทองเก่าๆสวยๆเลยนะ นี่เลยนะคะด้านหลัง นี่เลยนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่เจ็ดเลยนะ มารายการที่เจ็ดเลยนะคะรายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ นี่เลยนะหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะคะเหรียญคู่หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ อาจจะพูดงงๆหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆสวยๆเดิมๆเลยนะคะผิวเดิมๆเลยนะพระยังสวยงามเหมือนเดิมเลยนะพี่ๆนี่นะเหรียญยังสวยงามเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่แปดเลยนะคะ อาจจะไปไวหน่อยนะ มารายการที่แปดเลยนะคะรายการที่แปดเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆหลังหลวงปู่ทิมนะวัดช้างให้นะพี่ๆนี่เลยนะคะหลังหลวงปู่ทิมนะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะอยู่ในเลี่ยมเลยนะพระสวยโคมพร้อมใช้เลยนะคะพี่ๆนี่นะ อยู่ในเลี่ยมสวยงามแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่เก้าเลยนะคะ มารายการที่เก้าเลยนะ รายการที่เก้าเป็นพระปิดตานะคะ พี่ๆหลวงพ่ออี่วัดสัตหีบนะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ หลังยันนะคะ พี่ๆพระเก่าๆสวยๆเลยนะ นี่เลยนะ พระเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเสียงมันอื้อๆต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่สิบเลยนะคะ มารายการที่สิบเลยนะ รายการที่สิบเป็นพระสังกัจจายนะคะ ไม่ทราบที่ เป็นเนื้อโลหะนะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะ องค์นี้ไม่ทราบที่เลยนะคะ นี่เลยนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะคะ หรือว่าตามหาอยู่นะ อยากนำไปบูชานะคะ ทักมาหาหนูได้เลยนะ หนูยินดีตอบทุกคนเลยนะคะ นี่เลยนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่สิบเอ็ดเลยนะ มารายการที่สิบเอ็ดเลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นขุนแผนเนื้อดินไม่ทราบที่เลยนะพี่ๆ องค์นี้สวยงามมากๆเลยนะ เนื้อมันๆเก่าๆแบบนี้เลยนะ เนื้อมันๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มีแร่ขึ้นอยู่ทั่วองค์ด้วยนะ นี่เลยนะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เนื้อมันๆเลยนะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่สิบสองเลยนะคะ มารายการที่สิบสองเลยนะคะ รายการที่สิบสองเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่เลยนะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ พี่ๆตามซอกมีคราบสนิมขึ้นอยู่ทั่วองค์เลยนะ พระด้านหัวเป็นเกลียวๆขึ้นไปนะคะ พี่ๆนี่เลยนะ พระด้านบนหัวนะจะเป็นเกลียวๆขึ้นไปเลยนะ เก่าๆเลยนะ องค์นี้ไม่ทราบที่เลยนะคะ หรือว่าพี่ๆคนไหนทราบที่ก็เม้นเข้ามาบอกได้เลยนะคะ เผื่อเป็นความรู้ให้หนูนะ นี่เลยนะ องค์นี้เก่าๆเลยนะพี่ๆ นี่เลยนะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะ หรือว่าถ้าหนูอัพคลิปไปแล้วมันไม่ชัด แนะนำให้พี่ๆทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปมารายการที่สิบสามเลยนะ มารายการที่สิบสามเลยนะ รายการที่สิบสามเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะ เนื้อทองผสมนะเก่าๆเลยนะพี่ๆเก่าๆเลยนะอยู่ในเลี่ยมเดิมๆเลยนะพระสวยงามมากเลยนะคะ นี่เลยนะอยู่ในเลี่ยมเดิมๆเลยนะ พระเก่ามากๆเลยนะคะ นี่เลยนะ อยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะต่อไปมารายการที่สิบสี่เลยนะคะ มารายการที่สิบสี่เลยนะรายการที่สิบสี่เป็นหลวงพ่อทับวัดชนแดนนะคะอยู่ในกรอบเก่าเลยนะเปิดหน้าพระเลยนะคะพี่ๆ เปิดหน้าพระแบบนี้เลยนะเป็นเนื้อโลหะเก่าสวยงามมากเลยนะคะ นี่เลยนะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะเก่าๆเลยนะ พระก็เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะคะ ต่อไปมารายการที่สิบ หกเลยนะคะ มารายการที่สิบห้านะคะรายการที่สิบห้าเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆพิมพ์เส้นได้นะ เนื้อแห้งๆเก่าๆเลยนะคะมีคราบขาวๆขึ้นอยู่ทั่วองค์เลยนะพระเข้มๆสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะให้ดูด้านข้างเลยนะคะพระเก่าๆเลยนะสมเด็จเก่าๆเลยนะพี่ๆ นี่เลยนะคะ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะ ต่อไปมารายการที่สิบหกนะคะ มารายการที่สิบหกนะรายการที่สิบหกเป็นพระผงวัดปากน้ำนะคะพี่ๆเป็นหลวงพ่อสดนะ นี่เลยนะคะพี่ๆไม่ทราบรุ่นเลยนะคะองค์นี้ไม่ทราบรุ่นเลยนะเนื้อเก่าๆสวยๆแห้งๆเลยนะคะพี่ๆพิมพ์คมชัดเลยนะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะต่อไปมารายการที่สิบเจ็ดเลยนะ มารายการที่สิบเจ็ดเลยนะคะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆวัดเขาบันไดอิฐนะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเดิมๆเลยนะ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้เป็นพิมพ์คุกเข่านะคะพี่ๆเป็นพิมพ์คุกเข่านะ นี่เลยนะ ผิวเดิมๆคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่ให้ดูขอบด้านข้างเลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่สิบแปดนะคะ มารายการที่สิบแปดเลยนะ รายการที่สิบแปดเป็นสมเด็จพระพุทธนะคะ กวางใหญ่นะ หลวงพ่อจรัญนะคะ วัดอัมพวานะคะ พี่ๆเป็นเนื้อแดงนะ สวยๆพิมพ์คมชัดเลยนะคะ นี่เลยนะ นี่เนื้อมันๆแบบนี้เลยนะ เนื้อมันๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆนี่ให้ดูนะ นี่เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่สิบเก้าเลยนะคะ มารายการที่สิบเก้าเลยนะ รายการที่สิบเก้าเป็นหลวงพ่อวัดนะคะ บ้านแหลมนะ ผิวหิ้งๆสวยๆเลยนะคะ พี่ๆเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เก่าๆเลยนะ พระพิมพ์คมชัดมากๆเลยนะพี่ๆ นี่เลยนะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนอยากสอบถามเพิ่มเติม อยากขอรูปเพิ่มเติมทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเล่น ไลน์ ก็โทรเบอร์สายตรงมาได้เลยนะ เดี๋ยวหนูจะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ นี่ต่อไปมารายการที่ยี่สิบเลยนะ มารายการที่ยี่สิบเลยนะ รายการที่ยี่สิบเป็นรูปเหมือนหลวงปู่โตะนะคะ พี่ๆวัดประดู่ฉิมพีนะ เป็นเนื้อเกสรนะคะ พี่ๆหลังยันตีองค์นะ หลังยันตีนะคะ พี่ๆองค์นี้มี องค์นี้อยู่ในกรอบเลี่ยมพร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่เลยนะ อยู่ในกรอบเลี่ยมพร้อมใช้งานเลยนะคะ พระเก่าๆเลยนะพี่ๆ พระเก่าๆสวยๆเลยนะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ มารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ เป็นพระปิดตาถักเชือกลงรักอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ลงรักแห้งๆเลยนะพี่ๆ องค์นี้รักแห้งมากๆเลยนะคะ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆ นี่เลยนะ อยู่ในเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะ สวยงามมากเลยนะพี่ๆ นี่เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะคะ อยากนำไปบูชานำไปศึกษานะ นี่เลยนะ พร้อมใช้เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบสองเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบสองเลยนะ รายการที่ยี่สิบสองเป็นใบเสมาพุทธชินราชนะคะพี่ๆ เป็นเนื้อชินนะคะ องค์นี้คราบไข่ขึ้นอยู่ทั่วองค์เลยนะ พระเก่าสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะ พระเก่ามากๆเลยนะพี่ๆ นี่ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ มาซื้อกับหนูนะ ของตรงปกเลยนะคะพี่ๆ ทางเราส่งจริงนะคะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะ นี่เลยนะคะ นี่พระเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบสามเลยนะ มารายการที่ยี่สิบสามเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ หลังหนุมานนะพี่ๆ นี่เลยนะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะ องค์นี้พิมพ์สวยเลยนะคะ พิมพ์สวยเลยนะ คมชัดมากๆเลยนะคะ ผิวเดิมๆเลยนะ เหรียญนี้ เหรียญนี้ผิวเดิมๆเลยนะพี่ๆ นี่เลยนะ ให้ดูขอบด้านข้างเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบสี่นะคะ มารายการที่ยี่สิบสี่นะ รายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อปไหลนะคะ พี่ๆวัดกำแพงนะ เป็นรูปไข่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะ องค์นี้มีคราบเขียวขึ้นอยู่ทั่วองค์เลยนะคะ เนื้อไงนะ มีคราบเขียวๆขึ้นอยู่ทั่วองค์เลยนะ พี่ๆเก่าๆเลยนะ พระสวยงามเลยนะคะ พี่ๆพระสวยงามเลยนะ นี่หน้าหลังนะคะ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบห้าเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบห้าเลยนะ รายการที่ยี่สิบห้าเป็นนางพญานะคะ เนื้อดินนะ พิมพ์เข่าตรงนะคะพี่ๆ นี่เลยนะ เนื้อแห้งๆเลยนะคะ ผิวเดิมๆเลยนะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะ เนื้อมันๆแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่ๆ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบหกนะคะ มารายการที่ยี่สิบหกนะ รายการที่ยี่สิบหกเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ๆ องค์นี้มีคราบดำๆขึ้นอยู่นะ ผิวฉ่ำสวยงามมากเลยนะคะพี่ๆ นี่ให้ดูด้านหลังเลยนะ ตามซอกมีสนิมขึ้นอยู่บางๆนะคะพี่ๆ นี่เลยนะ นี่เลยนะ องค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะ จอบเล็กเก่ามากๆเลยนะ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะคะ อยากนำไปศึกษานำไปบูชานะ นี่เลยนะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ๆ องค์นี้ไม่ทราบที่เลยนะคะ ผิวสวยๆตามซอกมีคราบด้วยนะ ผิวสวยๆเลยนะคะ ตามซอกมีคราบด้วยนะ องค์นี้พระคมชัดสวยงามมากๆเลยนะพี่ๆ นี่เลยนะ องค์นี้ไม่ทราบที่เลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบแปดนะคะ มารายการที่ยี่สิบแปดนะ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์ขี้ตานะ วัดบางคลานนะคะพี่ๆ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ องค์นี้มีคราบเขียวขึ้นอยู่ทั่วองค์เลยนะ ตามซอกมีเม็ดผดในการหล่อพระเลยนะคะพี่ๆ น้ำชอกมีเม็ดผดในการหล่อนะคะพี่ๆนี่เลยนะ มีคราบเขียวๆขึ้นอยู่ทั่วองค์เลยนะองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะ เก่ามากๆเลยนะนี่ให้ดู ก้นเลยนะคะ ใต้ฐานนะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบเก้าเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบเก้าเลยนะคะรายการที่ยี่สิบเก้าเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะพี่ๆองค์นี้เก็บงานได้สวยงามมากๆเลยนะ มีการตะไบแต่งให้พระสวยงามด้วยนะคะพี่ๆนี่เลยนะ องค์นี้มีกระไหล่ทองหลงเหลืออยู่บ้างบางจุดนะคะพี่ๆนี่เลยนะให้ดูกันชัดๆเลยนะ นี่เลยนะ องค์นี้สวยงามมากเลยนะคะ นี่เลยนะให้ดูชัดๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่สามสิบเลยนะคะ มารายการที่สามสิบเลยนะรายการที่สามสิบเป็นลูกอมถักเชือกลงรักเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่เลยนะคะ มีค่าแปะทองมาด้วยนะ เชือกเก่ามากๆเลยนะพี่ๆเชือกเก่ามากๆเลยนะ ใครรู้ที่มาเอาไปได้เลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะอยากนำไปบูชานะคะพี่ๆนี่เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่สามสิบเอ็ดรายการสุดท้ายของคลิปนี้เลยนะคะ มารายการที่สามสิบเอ็ดเลยนะรายการที่สามสิบเอ็ดเป็นตะกรุดเก่านะคะพี่ๆถักเชือกลงรักเก่าๆเลยนะ ของหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆ นี่เลยนะ วัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่ๆองค์นี้เชือกย้วยๆนะคะลาก แห้งๆเลยนะ นี่เลยนะ สวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆตะกรุดด้านในเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะ อ่ะพระวันนี้ก็ได้หมดลงแล้วนะคะ พระวันนี้ก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ๆหนูขอฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้พี่ๆพลาดคลิปต่อๆไปเลยนะคะคลิปนี้ก็ปล่อยราคาหลักร้อยเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆทางเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะแต่ขอบวกค่าส่งหนึ่งร้อยบาท ถ้าโอนผ่านธนาคารเราจัดส่งให้ฟรีเลยนะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อของหนูนะคะ ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะ ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง นะคะ หรือว่าใครไม่สะดวกเล่นไลน์นะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ พี่ๆ ทางเราไม่รับจองปากเปล่าเลยนะ ขอคนพร้อมโอนพร้อมรับพร้อมเก็บปลายทางเลยนะคะ พี่ๆ วันนี้พักขหมดลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ